สวัสดีครับ วันนี้ช่องเชฟชวนชิมจะพามาทำเมนูบล็อคโคลี่ราดซอสน้ำมันหอย หรือว่าตามที่ภัตตาคารเรียกว่าซอสน้ำแดง อร่อยอร่อยทำทานง่ายๆได้ที่บ้านกันเลยครับบล็อคโคลี่ให้เลือกซื้อแบบแน่นๆนะครับจะได้มีความกรอบมากๆเวลาทานจะได้อร่อย เราก็นำบล็อคโคลี่มาตัดแต่งให้เป็นช่อ ท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นได้ตามใจชอบ นำน้ำใส่กระมังแล้วเติมเกลือสักหนึ่งช้อนชานะครับเดี๋ยวเราจะแช่น้ำเกลือกันนิดนึงนะครับ ช่อไหนใหญ่เราก็มาผ่าสองผ่าสามได้ตามต้องการแล้วก็แช่ลงไปที่น้ำเกลือนี่นะครับตรงก้านก็มาเหลาเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ขยำเบาๆแล้วก็นำไปล้างน้ำหนึ่งรอบสองรอบก็ได้นะครับ ได้แล้วนำกระทะตั้งเตาเติมน้ำลงเกลือสักหนึ่งช้อนชาตามด้วยน้ำมันพืชนิดหน่อย ต้มน้ำให้เดือดแล้วนำบรอกโคลีลงลวกไม่ต้องลวกนานนะครับลวกให้พอหายเหม็นเขียวก็พอ ประมาณนี้นะครับ เราก็เทบรอกโคลีพักไว้ก่อน ได้แล้วนำกระทะกลับมาตั้งเติมน้ำมันนิดหน่อยแล้วก็นำบรอกโคลีลงไป ปรุงรสชาติด้วยเกลือปลายช้อนชา ผงปรุงรสปลายช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาไม่ต้องให้รสจัดนะครับเอาแค่พอมีรสชาติก็พอแล้วก็ผัดรสชาติให้เข้ากัน จะใช้เป็นวิธีโยกกระทะแบบนี้ก็ได้ ได้แล้วลงแป้งมันนิดหน่อยเอาแค่พอให้รสชาติเกาะไปที่ตัวบรอกโคลีได้แล้วเทพักไว้ก่อนนะครับ ได้แล้วนำกระทะกลับมาตั้งเติมเป็นน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกลงไปเดี๋ยวสูตรจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรม หรือบางคนก็จะเรียกว่าน้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย ตามด้วยผงปรุงรสสามารถเพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบแล้วก็คนละลายรสชาติให้เข้ากัน น้ำซอสเดือดรสชาติละลายเข้ากันดีแล้วให้เบาไฟลงแล้วก็ลงเป็นแป้งมันแนะนำใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะครับเวลาเย็นแล้วจะไม่คืนตัว แล้วเร่งไฟให้แป้งสุก ตีซอสให้มีความเหนียวนิดนึงเวลาราดลงไปที่ตัวผักซอสของเราจะได้เกาะที่ผักนะครับได้แล้วเติมเป็นพริกไทยป่นลงไปนิดนึงตามด้วยน้ำมันงาเพิ่มความเงาความหอมให้กับตัวซอส ได้แล้วแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำลงไปได้ตามต้องการนะครับอย่าให้สีเข้มจนเกินไปเดี๋ยวจะไม่น่าทาน แล้วก็นำบรอกโคลีจัดลงจานแล้วก็ตักซอสราดลงไปเลยครับซอสน้ำมันหอยเยิ้มๆฉ่ำๆทานคู่กับข้าวสวยร้อนรับรองว่าฟินแน่นอนเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเมนูบรอกโคลีราดซอสน้ำมันหอยก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ